มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่7นิ้ว ใบ4นิ้ว เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ฝังตะกรุดเงินนะครับที่ ปลายของ ด้าม1ดอก มาดูด้านในกันนะครับ และด้านในนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฝังตะกรุดที่9ดอก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ใบมีดก็ทำจากเหล็กอย่างดี อายุ100กว่าปี แต่สนิมไม่กินเลยสักนิดเดียว ลายใบมีดจะเป็นลายเพิงนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ทั้งสองด้าน วัตถุมงคลหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล มีน้อยกว่าของหลวงพ่อเดิมนะครับ หายากกว่า แต่ราคาจะถูกกว่าของหลวงพ่อเดิมครับ มีดเล่มนี้ก็เล่นหากันไม่แรงนะครับ หากท่านใดสนใจโทรมาที่ 0647210959 โทรมาถามรายละเอียดกันได้นะครับ ผมพร้อมตอบทุกคำถามครับ ตกลงราคากันได้ครับ นะครับ เอกลักษณ์ของมีดหลวงพ่อรุ่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อรุ่ง จะสร้างน้อยและหายากครับ แต่ราคาจะไม่สูงนัก นี่จะเป็นตะกรุดที่ตอกไว้ที่ด้ามมีดนะครับ1ดอก และตอกไว้ที่ปลายมีดอีก9ดอกนะครับ เป็นสิริมงคลที่ดีมากครับเล่มนี้ ขนาด กำลังพกพากระทัดรัดสวยงาม หวายก็เป็นหวายรัดเก่าๆเดิมๆนะครับ อายุร่วม100ปี สวยงามมากนะครับ เก่าๆเดิมๆ100 กว่าปี แต่สภาพดีครับ เล่มนี้ใครได้ไปคุ้ม เพราะว่ามีดหมอหลวงพ่อรุ่งนี้ยังราคาไม่แพง เก็บไว้สัก2 ปี 3 ปีรับรองว่าราคาจะโดดขึ้นกว่านี้อีกมาก ท่านใดอยากทราบราคาอยากทราบรายละเอียดนะครับ โทรมาที่ 0647210959 ได้ครับ เบอร์ไลน์ผมก็ใช้เบอร์นี้เนี่ยแหละครับ ทักมาถามกันได้ คอลวิดีโอดูกันก็ได้ พร้อมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ดูนะครับ วัตถุมงคลทุกชิ้นของผม รับประกันให้ครับว่าของแท้แน่นอน แท้ทันยุคหลวงพ่อทุกชิ้นนะครับ นัดรับก็ได้ครับที่จังหวัดกำแพงเพชร ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวยกระทัดรัดนะครับเล่มนี้ ท่านใดสนใจอย่าพลาดเลยครับ หายากครับ และราคาพิเศษสุดๆนะครับ ผู้หญิงก็พกได้นะครับ ขนาดกระทัดรัดกำลังดี เล่มก็น่ารัก ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับกำลังดี ด้ามรวมฝักแค่7 นิ้วเท่านั้น ใบ4 นิ้ว นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาพูดมาคุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ